สวัสดีทุกคนด้วยนะคะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง ThipZester เกม Pocket Incoming นั่นเองนะฮะสำหรับนี้เราพามาดูเรื่องของกิจกรรมครบรอบ 3 ปีนั่นเองเนาะก็จะมีอีเวนต์กิจกรรมต่างๆ เยอะแยะมากมายเลยทุกคน แล้วก็พร้อมกับตัวโปเกมอนตัวใหม่ระดับ SS ที่เพิ่มเข้ามาด้วยนั่นเองเนาะเดี๋ยวเรามาดูกันเลยว่าอีเวนต์กิจกรรมต่างๆ เป็นยังไงกันบ้างนะมาเริ่มกิจกรรมอันแรกกันเลยก็คือตัวนี้นะทุกคนกดมาเลย ก็เป็นการ login check in เนาะการเล่นต่างๆนะก็กดตรงนี้ไปเนาะเฮ้ยได้เศษ10เลยนะ300เพชรอีก388นะฮะทุกคนแล้วก็คูปอง แล้วก็ coin อีก 3M ด้วย กดรับไป login ตรงนี้ก็กดไปนะเฮ้ยได้อันนี้ใหม่ ได้ใหม่ด้วยนะ ถ้าฟรีเนี่ยมันจะกดได้แค่อันบนนะ ถ้าสำหรับใครที่จะเติมเนาะก็คือประมาณ5ดอลนะฮะ5ดอลตรงนี้ด้านล่าง ก็จะได้แพ็คเพิ่มเข้ามา เพิ่มเสริมเข้ามานะฮะเรื่องของ แต่ถ้าเป็นสายฟรีก็จะกดได้แค่ด้านบนนั่นเองสำหรับตรงนี้ ตรงที่ Adventure ตรงนี้ต่อก็เป็นลูกเต๋านะทุกคนลูกเต๋าแล้วก็ทำ quest เก็บสะสม quest เราก็กดไปตรงนี้ได้นะ กดไปตรงนี้ อันนี้หมายถึงการ donate guild นะครบ5แล้วก็ donate ไปนะฮะแล้วก็กดรับ ตรงนี้แล้วก็กลับไปตรงที่แล้วก็ได้มาแล้วนะฮะ เราสามารถกดตรงสีฟ้าๆตรงนี้ได้นะ แล้วก็ให้มัน ตรง quest ทำ quest ต่างๆ นั่นเอง แล้วก็เราจะได้แบบลูกเต๋ามาเพิ่มแล้วก็โยนไปเลยนะ ก็ขึ้นอยู่กับ แต้มที่เราโยนแต่ละรอบนะฮะทุกคนก็จะได้แบบ มีของรางวัลต่างๆ นะ ในกล่องหรืออะไรต่างๆมานั่นเอง ถ้าดวงดีก็ตกอันที่ดีๆนะ <laughs> ถ้าดวงไม่ดีก็ตกอันที่ไม่ดีนะฮะทุกคน อ่ะได้6นะ เดี๋ยวมาดูว่าจะได้อะไรบ้าง ตรงนี้ อันนี้สามารถซื้อเพิ่มได้นะฮะ แต่ว่านี่ คูปอง ตรงนี้เราไม่มีนะ <laughs> ไม่มีก็กดไม่ได้นะ อันนี้หรือจะใช้เพจตรงนี้ก็ได้ อันนี้ก็ผ่านไปก่อนแล้วกันนะ ก็จะประมาณนี้ สำหรับการกดเนาะ ก็เก็บ quest นะฮะ แล้วเก็บลูกเต๋าทำ quest เก็บลูกเต๋า แล้วก็ มากดตรงนี้ได้ แล้วก็จะมีเศษอันนี้ด้วย เศษของโปเกมอนนะฮะ นี่น่าจะตัวใหม่นะ เพิ่งเคยเห็นนะทุกคนตัวนี้น่าจะตัวใหม่แหละนะฮะประมาณนี้สำหรับ quest ตรงนี้นะ มาดูที่อันต่อมาเลย อันต่อมา เดี๋ยวลองเล่นดูนะฮะ ไม่แน่ใจว่ามันเล่นยังไงนะ อันนี้ถ้าใครเล่นผ่านหมดแล้วก็บอกกันได้นะ คอมเมนต์บอกกันได้นะทุกคนสำหรับตรงนี้นะ เดี๋ยวลองไปก่อนแล้วกัน ไม่แน่ใจว่ามันอันนี้จะยาก เพราะว่าตั้งแต่มี quest มาเมื่อก่อนน่ะ ต้องมีคนแนะนำนะ <laughs> คือเดี๋ยวเห็นไหมมันไม่ผ่านอ่ะ มันก็จะตายไปเลยนะคะทุกคนเนี่ยถ้าเราเล่นผ่านเราก็จะได้แบบพวกของมานะก็คือเล่นไม่ผ่านนะฮะทุกคนตรงนี้ถ้าใครเล่นผ่านเนี่ยก็คอมเมนต์บอกกันได้ว่าด่านนี้ด่านนี้เนี่ยใช้ตัวไหนลงกันบ้างเนาะหรือทักแชทเพจมาได้นะฮะก็ถ้าเราเล่นผ่านอันแรกมันก็จะไป ด่าน2ด่าน3ต่ออะไรอย่างนี้นะทุกคนต้องเล่นผ่านทีละด่านนะมันถึงจะปลดล็อกให้นั่นเองแต่อันนี้ก็เล่นไม่ผ่านนะก็รอผู้รู้แล้วกัน <laughs> คอมเมนต์บอกกันได้ใต้ล่างคลิปเลยว่าใช้ตัวไหนอะไรยังไงลงบ้างนะเรามาดูของที่ในการแลกใช้คูปองตรงนี้แลกนะทุกคน ว่ามีอะไรที่น่าสนใจบ้างเอ้ยกรอบโปรไฟล์น่ารักมากอันนี้เป็นฉายานะแล้วก็เฮ้ยตัวเขาเท่ดีนะเนี่ยนี่เป็น skin อ๋อเป็น skin ของตัวแล้วไอตัวใบไม้นะที่ไผ่อะ ไอตัวไผ่ตัวอะไรก็บอกไว้ไผ่นะ <laughs> นี่อันนี้ตัวนี้อันนี้ตัวใหม่ระดับ S นะแล้วก็มีกล่องที่ให้เลือกโปเกมอนด้วยนะระดับ S เหมือนกันแล้วก็นี่อันนี้อยากได้อันนี้มากเลยจะอยากจะดองคูปองแล้วก็เก็บเอาอันนี้ไว้อันนี้ถือว่าคุ้มนะถ้ามันออกอันดีๆนะถ้าออกอันไม่ดีก็ไม่ค่อยเท่าไหร่นะ <laughs> แล้วมีดิโต้นะดิโต้ระดับ S นะสำหรับดิโต้ตัวนี้แล้วก็มี trinket ด้วยแบบสุ่มมีแบบสุ่มกับแบบเลือกนะทุกคนอันนี้เป็นแบบสุ่มให้ อันนี้เป็นแบบเลือกนะ ก็ประมาณนี้สำหรับ ตู้แรกเนาะก็อยากแลกอันไหนก็แลกได้นะ trinket เอย แล้วก็อาวุธม่วงเนี่ยจะหายากออกยากนะสำหรับสายฟรีนั่นเอง เรามากดตรงนี้กันเลยอันนี้ก็เป็นการเล่นทำ quest ตรงนี้นะเดี๋ยวเราลองไปดูแล้วกัน50เพชรมันเหมือนเป็นการกดนะอุ้ยลืมกดใครลืมดูแต้ม ดูแต้มจากตรงนี้ก็ได้นะเหมือนแบบมีคนเลือกตัวนี้เยอะนะฮะตรงแต้มตรงนี้เนาะมีผู้เล่นเยอะผู้เล่นเลือกตัวนี้เยอะ 1,000 กว่าของเราเลือกนกน้ำแข็งไปแล้วอ่ะไม่เป็นไรนะก็ถ้ามันครบที่มัน cooldown นี้มันก็จะสามารถแบบได้ของรางวัลอะไรอย่างนี้เนาะ ก็น่าจะประมาณนี้แหละนะฮะทุกคนถ้าไม่ผิดนะฮะ <laughs> ประมาณนี้สำหรับอีเวนต์ Anniversary นะฮะทุกคนก็มาที่ Time Limited เลย Time Limited เนี่ยก็จะเป็นคูปองนะคูปองตรงนี้ก็สามารถสะสมได้ไปเรื่อยๆนะทุกคนของพี่สะสมมาตรงตั๋วฟ้าเนี่ยไม่ได้ใช้เนาะตอนแรกไม่รู้นะตอนแรกนึกว่าแบบจำกัดแค่แบบอีเวนต์ต่ออีเวนต์เพราะว่าถ้าอีเวนต์นี้ปุ๊บพอหมดอีเวนต์เนี่ย มันก็จะหายไปเลยก็ไม่หายนะมันก็ยังมีอยู่นะฮะก็สามารถดองไปเรื่อยๆได้ถ้าใครอยากได้จะได้แบบ อาวุธม่วงหรืออะไรที่ดองไปเรื่อยๆได้นะฮะก็จะมีของให้แลกเศษโปเกมอนอะไรอย่างนี้ก็สามารถแลกได้เลยนะ ก็ต่อมาเลยก็คือ Anniversary Carnival ตรงนี้นะทุกคนตรงนี้เนี่ยก็จะเป็นการเก็บ quest นะทำ quest ต่างๆนั่นเองนะฮะสามารถกดทำ quest ได้เนาะก็จะมีอยู่5วันนะฮะระยะเวลาในการกดแล้วจะมีพวก กล่องรูปหัวใจตรงนี้เนี่ยก็จะสามารถเปิดแล้วก็เป็นเศษนะ มัน drop เป็นเศษทองเศษแดง แล้วก็มีไอเทมต่างๆ มาให้นั่นเองสำหรับกล่องตรงนี้ก็สามารถทำ quest แล้วก็กดรับได้เลยนะ ต่อมาก็จะเป็น viral pack นะทุกคนแพ็คต่างๆ นั่นเองก็จะมาอยู่ตรงนี้เนาะมีรับฟรีก็กดรับฟรีไปได้ แล้วก็แพ็คของ skin นี่ อันนี้คือมาเยอะมากนะสำหรับเรื่องของ skin 6 ตัวด้วยกันเนาะก็จะมี skin ลูนาร่านะโซกาเลโอ แล้วก็เซเนอัสนะฮะแล้วก็จะมีเซเลบี้แล้วก็เลโคซ่าเมกาเลโคซ่าแล้วก็เกนชิกราดอนนั่นเอง อันนี้ก็เท่มากๆเลยนะทุกคนสำหรับ skin นี้เราเคยรีวิวไปแล้วนะ รีวิวไปแล้วทั้งหมดเลย เราเคยรีวิวไปหมดแล้วนะ กดลิงก์ใต้คลิป playlist รีวิวโปเกมอนได้เลื่อนหาดูกันได้นะสำหรับ skin 6 ตัวนี้เราเคยรีวิวไปแล้วนั่นเอง ก็ skin เนี่ยตอนของเซิร์ฟ global เนี่ยก็จะข้อเสียอย่างหนึ่งคือ มันจะไม่ลดราคานะทุกคนมันก็จะเป็นแพ็ค 99.99 ดอลแบบนี้นะ แต่ถ้าของเมกามอนก็จะมีช่วงลดราคาอะไรต่างๆ มาให้กิจกรรมการแลกหรืออะไรต่างๆมาให้เนาะแต่ของอันนี้ก็ต้องทำใจนะ ถ้าใครอยากเล่นแบบพวกของแบบเฮ้ยตัวใหม่ๆเข้าก่อนก็เซิร์ฟนี้นะ global นั่นเองเซิร์ฟ global ของ Pocket นั่นเองนะ ถ้ามีให้รับฟรีก็กดรับฟรีไปนะสำหรับแพ็คต่างๆ นั่นเองเนาะสำหรับใครที่เป็นสายเติมหรืออยากจะเติมก็อ่านดูเลื่อนหาดูได้ ถ้าอันไหนที่สนใจก็สามารถเติมได้นั่นเองนะฮะ ก็ต่อมาเลยก็คือกงล้อ Lucky Spin นะฮะวงล้อ Lucky Spin นั่นเอง อันนี้ก็สำหรับสายเติมนะคะถ้าใครยิ่งเติมเยอะก็มาหมุนได้ ก็จะมี100เพชร300เพชรเศษ1เศษคูปอง อันนี้ก็ไม่ค่อยเท่าไหร่นะสำหรับกงล้อตรงนี้นะคะทุกคนมาต่อมาเลย special ตรงนี้นะคะ special ก็สำหรับสายเติมอีกแล้วนะ สายเติมอีกแล้วทุกคนนี่มันมีหลายอันนะ มี3แพ็คนะคะทุกคนนี่แพ็คนี้ แพ็คนี้ก็จะได้พวกเลยของแบบไม่ค่อยเท่าไหร่เนาะก็ 4.99 นะฮะอีกแพ็คหนึ่งก็ 49.99 ก็คือได้เพชรเพิ่มมา 4,800 นะ แล้วก็มี กล่องของเครื่องประดับเนาะแบบเลือกได้นั่นเองนะแพ็คสุดท้ายจะเป็นเอ้ย ดิโต้นะดิโต้ S พัทด้วยไว้อัพดาวระดับ S พัทนั่นเอง แล้วก็เพชรอีก 8,800 แล้วก็พวกของพวกนี้สามารถเลือกได้ แล้วก็ตรงนี้โอ้ยเลือกได้ด้วยนะทุกคน เนี่ยเลือกเอามาใส่ได้ด้วยนะ เนี่ยชิ้นสุดท้ายเราสามารถเลือกใส่ได้ก็คือแพ็ค 99.99 ดอลนั่นเองนะมาดูต่อมาเลยนะต่อมาก็จะเป็นแพ็ค reverse ตรงนี้กดเปิดไปได้เลย แล้วก็ กด get ตรงนี้นะฮะนี่ก็คือรับฟรีเนาะกดเลือกกดแบบเข้ารับเหมือน check in login อะไรอย่างนี้ ต่อมาก็คือเป็นการแลกเศษนะคะทุกคน แลกเศษตรงนี้ก็คือ เลือกเศษที่เราต้องการอยากจะได้นะคะก็เลือกได้เลยเนาะสมมติว่าจะเอาตัวนี้อยากได้ตัวนี้นะคะก็อันด้านซ้ายมือเนี่ยเราก็เอาเศษตัวโปเกมอนที่เราแบบไม่ได้ใช้เลยนะคะดองมาเยอะมากสามารถแลกได้ อันนี้ก็จะเป็น 50 เศษเห็นไหม50 เศษตรงนี้นะตัวที่เราต้องการอยู่ด้านขวามือนะคะตัวที่เราอยากจะแลกเปลี่ยนก็คือด้านซ้ายมือนั่นเอง แล้วก็ใช้เพชร 250 เพชรนะคะ50 เศษนั่นเอง ประมาณนี้สำหรับใครที่อยากแลกตัวไหนตัวใหม่ๆ หรือตัวที่เราไม่มีเอาไว้ปลดล็อกค่าความสัมพันธ์สามารถแลกแบบนี้ได้เนาะสำหรับเศษที่เราดองไว้แบบเยอะๆไม่ได้ใช้ก็สามารถดองแบบนี้แล้วก็มาแลกแบบนี้ได้นะทุกคนเพราะบางทีในตู้สุ่มระดับโปรว่าระดับ S มันก็ไม่เข้าไม่มีเนาะ ก็สามารถแลกตัวนั้นได้นะคะเพื่อปลดล็อกค่าความสัมพันธ์ตัวที่เราที่ปั้นอยู่นั่นเองก็จะได้เพิ่ม status เพิ่มมากขึ้นนั่นเองเนาะสุดท้ายนะคะสุดท้ายแล้วก็คือมาดูนะคะโปเกมอนระดับ SS ที่เพิ่มเข้ามาถือว่าแบบโคตรเท่มากๆเลยนะคะทุกคนก็มาดูที่โปเกเด็กตัวนี้เลย ก็จะเป็นเมกามิวทู X นั่นเองโคตรเท่เพิ่งเพิ่มเข้ามานะคะซึ่งตัวนี้ก็สายฟรีไม่น่าจะได้นะคะทุกคน เพราะว่าต้องเป็นสายเติมเท่านั้น เพราะว่ามิวทูเนี่ยมิวทูปกติของมันเนี่ยก็คือต้องเป็นสายเติม VIP 12 นั่นเองถึงจะได้มิวทูมาเนาะ ก็เดี๋ยวเราไปดูของกันเลยนะว่าจะใช้อะไรบ้างในระบบเมกานั่นเองนะ สำหรับตัวมิวทูตรงนี้ ก็จะต้องใช้มิวทูนะฮะมิวทู11 ดาวนั่นเองทุกคนมิวทู11 ดาวหาได้จากไหนนะก็จะหาได้จากการเติม VIP นะก็คือ VIP 12 12 เท่านั้นนะทุกคน 12 เท่านั้นนะก็จะได้มา 1 ตัวกับอีก 80 เศษก็จะเพิ่มเป็นประมาณ 5 ดาวนะทุกคนนอกเหนือจากนั้นก็ถ้าไม่เติมเพิ่มหรืออะไรอย่างนี้เนี่ย เติมแค่ VIP 12 เนี่ยก็หาดิโต้ระดับ S พัทมาอัพดาวได้ หรือแบบเศษแดง มาแปลงเป็นเศษมิวทูนะคะแล้วก็มาอัพดาวได้เพิ่มเติม ก็ดองไว้แล้วก็อัพดาวไว้เพิ่มเติมเนี่ยก็คือ 11 ดาวถึงจะมาเข้าในระบบเมกาได้นั่นเองเนาะแล้วต่อมาก็ของที่ต้องเตรียมก็คือหินดาวนะ หินดาวก็หาได้จากตู้เครื่องประดับนะฮะแล้วก็อีเวนต์ต่างๆ นั่นเองเนาะเก็บดองไว้ 50 ลูกนั่นเองนะฮะแล้วก็ต่อมาก็จะเป็นเศษแดงนะคะทุกคนโอ้โหใช้ 200 เลย เศษแดงนี่ค่อนข้างที่จะหายากนะคะเพราะว่า ต้องแปลงเศษทองใช่ไหมแปลงเศษทองมาบางคนแบบอัพ ตัวอื่นๆไปแล้วอะไรอย่างนี้นะก็ลูกแก้วอีโวลูกแก้วอีโวตรงนี้เนี่ยก็คือสามารถ เอาเศษโปเกมอนระดับ S พัทนี้ก็ยากเหมือนกันนะกว่าเราจะได้แบบเศษแต่ละอันมา เพราะว่าเราจะใช้แบบอัพดาวตัวระดับ S พัทไปหมดแล้วอะไรอย่างงี้เนาะอันนี้ก็ค่อนข้างที่จะยากนะฮะทุกคนถึงแม้จะเป็นสายเติมแล้วก็ตามนะ นี่ก็อันนี้ก็จะเป็นระบุนะระบุธาตุนั่นเองเนาะอันนี้ก็ยากกว่าลูกแก้วอีกนะคะทุกคนก็คือระบุธาตุนะฮะก็จะเป็นเศษ ระดับ S พัทนะฮะตัว S พัทแล้วก็ pokemon S พัทด้วยที่จะมาทำการแลกเปลี่ยนตรงนี้เป็นเศษเมกามิวทูนั่นเองนะประมาณนี้แล้วก็ใช้ coin อีกนะทุกคนถ้าใครที่เป็นสายเติมอยู่แล้ว อัพมิวทูไว้เยอะอยู่แล้วเนี่ยเล่นเซิร์ฟอื่นๆเนี่ยก็รอคอยกันได้เลยนะคะแต่เซิร์ฟนี้มันก็เข้าแล้วเนาะ ก็สำหรับใครที่เป็นสายเติมเขาก็น่าจะทำกันหมดแล้วนะสำหรับใครที่แบบอัพมิวทูครบ11ดาวเตรียมของไว้ล่วงหน้าเนี่ยก็น่าจะทำได้แล้วนะ นะแต่ถ้าใครมีแล้วแบบอยากให้รีวิวเนี่ยก็ทักแชทเพจมาได้เลยนะสำหรับเมกามิวทู X เป็นธาตุพลังจิตแล้วก็ต่อสู้นั่นเองนะคะถือว่าเท่มากๆสำหรับตัวนี้เนาะ ก็เริ่มอยากเห็นเอฟเฟกต์ skill แล้วสำหรับใครมีก็ทักแชทแฟนเพจมาได้เลยนะประมาณนี้แล้วกันสำหรับการแนะนำอีเวนต์กิจกรรมต่างๆนั่นเองนะถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กำลังใจกันด้วยนะส่วนคลิปหน้าจะเป็นอะไรต่อไปนั้นก็อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งให้กันด้วยนะคะสำหรับนี้ขอลาไปก่อนนะสวัสดีค่ะ